สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว ผมจะพามาดูตะกรุดฟรุ้งฟริ้ง นะครับ เป็นตะกรุดดูดทรัพย์นะครับก่อนจะมาดู เราจะมาดูอันนี้ก่อนนะครับ เป็นตะกรุดดูดทรัพย์ ฝังพลอยหินนำโชค อุดว่าน อุดผงเก่า งานจิวเวลรี่ที่ลงตัวเป็นไปแล้วครับ ฟรุ้งฟริ้ง กระลุงกระลิงอะไร แค่ไหน เดี๋ยวเรามาตามรับชมกันนะครับ ตะกรุดรุ่นนี้นะครับ ผลิตทั้งหมด 1 2 3 4 7 แบบนะครับ แดงขาวเขียวเหลือง ฟ้าชมพูแล้วก็ดำอย่างละ 999 ดอก นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคาถา นะครับ นี่นะครับ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ท่องว่า พุทธัง ประสิทธิธัมมัง ประสิทธิสังฆัง ประสิทธิ สัพพสิทธิพระวันตุเม เอหิเอหิ มานิมานิเอหินะครับอาราธนากันเอาเองนะครับเรามาดูนะครับ ว่ามันจะฟุ้งฟิ้ง แค่ไหน นะครับ โอ้โห ของหลวงพ่อมหาดำนะครับ นี่ครับ ผมตอนนี้ผมได้มามีสีชมพูกับสีเขียวนะครับ สมาชิกทุกท่าน ก็ ถือว่า วันนี้ได้ทั้งคาถา ตะกรุด แล้วก็เรามาดูตะกรุดฟรุ้งฟริ้งที่สุด เท่าที่เราเคยเห็นกันมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือสีเขียวเหนียวซับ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 นะครับ นี่ครับ โอ้โห ดอกกระทะลัดนะครับ น่าจะเป็นตะกรุดเงิน นะครับขอส่องดูนะครับ น่าจะเป็นตะกรุดเงินนะครับ นี่ครับตะกรุดเงินฝังเพชรนินจินดายั่วเยี้ยเลยนะครับยั่วเยี้ยเลย นี่ครับอุดผงนะครับ อุดผงหัวท้ายนะครับ อุดผงหมดเลย นี่นะครับ โอ้โห นี่ฟุ้งฟิ้งไหมครับ นี่ครับ โอ้โห แต่ละดอกนี่ ถือว่าสีสดใสนะครับ แต่ถามว่าผมกล้าแขวนไหม เก็บไว้ในกระเป๋าดีกว่านะครับ เพราะว่ามันฟุ้งฟิ้งเกิน และอีกอย่างหนึ่งกลัวเพชรมันจะหลุดนะครับ นี่ครับ เป็นไปแล้วนะครับ เป็นไปแล้วนะครับ เป็นไปแล้วจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ตะกรุดฟรุ้งฟริ้ง ขอตั้งชื่อเลยนะครับ ก็กราบขออภัยพระอาจารย์ด้วยนะครับ คืออยากจะทำคลิปเพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับ นี่ครับตะกรุดครับ แต่ผมไม่รู้ว่าด้านนอกนี่มันเป็นอะไรนะครับ น่าจะเป็นไม่เรซินกับพลาสติกนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะพาให้ดูไหมครับ อยากจะดูไหม ถ้าอยากจะดูก็ request กันเข้ามานะครับ ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็เรียนรู้ตะกรุดฟรุ้งฟริ้งไปนะครับ นี่ครับฟรุ้งฟริ้งจริงๆครับ อย่าลืมท่องคาถานะครับ ท่านใดมีตะกรุด นะครับดูกันอีกครั้งนะครับ นี่คือคาถานะครับ คาถา นี่ครับตะกรุดฟรุ้งฟริ้งนะครับ ดูคาถากันให้ดีนะครับผม เอาไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกๆตะกรุดนะครับ นี่ด้านบนก็บอกว่า อยากจะให้ดูดเงินดูดทองท่อง3จบ การงานสมหมาย5จบ แม่ตา7จบ ดึงดูดลูกค้ามาอุดหนุนเรา9จบครับ สมาชิกทุกท่านครับ นี่ครับ เอาตามนั้นนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง